เลยครับณนนท์ครับเอายาวๆไหมครับสวัสดีครับณนนท์ครับ สวัสดีครับผมคนนี้นะครับผมบอกเลยนะครับว่าเป็นคนบุคคลที่เรียกว่าเป็นหนุ่มบริหารเสน่ห์เก่งคนคนนี้นะครับเป็นคนบุคคลที่มีโทรศัพท์ไว้ทำไมไม่รู้นะครับอ่านเนี่ยอ่านแล้วไม่ตอบนะครับเวลาแบบเออไม่เจอกันนานก็แบบทักไปว่าเออพี่คิดถึงเมื่อไหร่ว่างอะไรเงี้ยก็แบบเออเออคิดถึงคิดถึงคิดถึงนัดกันนัดกันนัดกันผมก็ถามกลับไปว่าเออว่างวันไหนว่างวันไหน ไม่ได้ยินสัญญาณตอบรับจากเลขหมายที่ท่านเรียกนะครับผมชวนไปทำบุญแต่บอกว่าเออเดี๋ยวไปทำบุญเดี๋ยวไปทำบุญพอบอกว่าเออไปไปไปพอไปถึงวันทำบุญลง story ว่าลงทำบุญแล้วแล้วถามว่าทำไมไม่ชวนลืม
มีอยู่ครั้งหนึ่งพี่เตเขาไม่เข้าใจบทเพราะว่าตัวละครนี้เป็นตัวละครนิ่งๆผมก็บอกว่าคือถ้าเกิดว่านึกภาพไม่ออกอ่ะลองเทียบเคียงไหมถึงตัวละครที่เราคิดว่าแบบมันนิ่งๆคูลๆใช่ไหม
อ่า
รู้เปล่าว่าตัวละครแรกที่พี่เตนึกถึงคืออะไร
คืออะไร
งูเห่าแบ็คแมมบ้า
น้องต้องพูดความจริงออกไปให้หมดให้ทุกคนได้รู้ใช่
พี่ปื้มคนเราเนี่ยศีลห้าต้องครบ
โปรเจกต์ร้องเพลงเนอะไม่ใช่โปรเจกต์อะไรคดีสีชมพูออกไป
อ่ะ อ่า
ครับ